นิทานพื้นบ้านภูมิใจเสนอ ขุนช้างขุนแผนต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ขุนแผนจึงว่าที่ท่านพูดมานั้นจริงแน่หรือ พระเจ้าเชียงอินจึงว่าถ้าขืนคดหดเหี้ยเหมือนเสียนเต่า ขอให้เราสิ้นชีวังสังขาร แล้วทนทุกข์ท่วมหัวชั่วกับการ ในมหาโลกันแต่วันตาย ขุนแผนได้ฟังพระเจ้าเชียงอินให้สัตย์ปฏิญาณเช่นนั้น จึงกล่าวว่าโทษของพระองค์นั้นกระหม่อมฉันจะทูลขอชีวิตไว้ แล้วทั้งสองพ่อลูกก็ถวายพระแสงคืน พร้อมกล่าวว่าขอให้พระองค์จงสบายพระทัยได้ กระหม่อมฉันทั้งสองขอทูลลาพระองค์ กลับไปยังกองทัพก่อน พระเจ้าเชียงอินรับพระแสงไว้พลางตรัสว่า ถ้าท่านทั้งสองเมตตาเหมือนดังที่พูด เราก็คงจะรอดชีวิต เราขอฝากชีวิต ไว้แก่ท่านทั้งสองด้วย ขุนแผนกับพายงามเห็นพระเจ้าเชียงอินทรงมีเมตตา กับตนเช่นนั้นจึงตอบไปว่าขอพระองค์ อย่าคลางแคลงพระทัยเลย แม้พระองค์คงสัตย์เหมือนตรัสไว้ คงไม่ให้ตัวท่านอันตราย แล้วทั้งสองพ่อลูกก็ขอขมาลาโทษ พระเจ้าเชียงอิน เดินลงจากพระตำหนัก ขุนแผนกระซิบสั่งกุมารทองให้คอยตามสะกด ความเคลื่อนไหวของพระเจ้าเชียงอิน ถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบไปบอกตน จากนั้นขุนแผนก็คลายมนต์สะกดผู้คน ล่องหนออกทาง ลูกดานไข กลับไปถึงยังกองทัพไทยในบัดดล แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แก่ทหารอาสาทุกคนรับทราบ และต่างก็พากันดีใจ ที่เสร็จศึกเชียงใหม่ จะได้กลับบ้านเมืองเสียที ครั้นรุ่งแจ้งพระเจ้าเชียงอินได้ไปเล่าเรื่องทั้งหมด ที่เกิดขึ้น ให้แก่นางอัปสรสุมาลีพระมเหสีฟัง นางเสียใจ ต่อว่าพระสวามีต่างๆนานา แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น พระเจ้าเชียงอินตรัสว่าไหนๆพี่ก็พลาดพลั้งไปแล้ว จะโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ จนน้ำตาเป็นสายเลือดก็หามีประโยชน์อันใดไม่ คนเรานั้นเมื่อถึงที่ตายก็คงต้องตายอย่างแน่นอน อย่าคิดอะไรมากไปเลย ต่อจากนั้นพระเจ้าเชียงอินก็เสด็จออกว่าราชการ ทรงเล่าเรื่องทั้งหมดที่พระองค์ได้ถวายเมืองแก่กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา แล้วสั่งให้รื้อค่ายคูปราการหอรบทั้งหมด พร้อมเก็บอาวุธ ยุทโธปกรณ์ เข้าคลัง ปล่อยประชาชนออกไปนอกวัง ทั้งให้จัดการสร้างทำเนียบ เป็นเรือนขวาง20หลัง ปลูกโรงสำหรับเป็นที่พักของม้าและช้างเป็นจำนวนมาก เสร็จแล้วให้ไปเชิญท่านแม่ทัพทั้งสอง พร้อมทั้งนายไพร่ทั้งหมด ให้เข้ามาพักยังทำเนียบที่สร้างขึ้น มีการจัดข้าวปลาอาหารเลี้ยงอย่างอิ่มหมีพีมันทุกวัน ขุนแผนให้ม้าเร็วนำหนังสือไปกราบทูลให้สมเด็จพระพันวษาทรงทราบว่า ในการไปทำศึกครั้งนี้ได้มีชัยชนะต่อเมืองเชียงใหม่ และจับตัวเจ้าเชียงอินไว้ได้ เจ้าเชียงอินยินยอมที่จะส่งตัวนางสร้อยทองคืน พร้อมกับยอมยกบ้านเมือง พระมเหสีพระธิดา และทรัพย์ศฤงคารทั้งหมด มาอยู่ใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ ขอเพียงพระองค์อย่าลงทัณฑ์ถึงตายเท่านั้น ทั้งนี้แล้วแต่พระองค์จะทรงพระกรุณา สมเด็จพระพันวษาเมื่อทราบเรื่องทั้งหมดก็ดีพระทัยเป็นยิ่งนัก ตรัสว่าที่มันทำความชอบจะตอบแทน ทั้งพ่อลูกให้แม้นเสมอกัน แล้วตรัสสั่งให้พญาจักรีร่างหนังสือบอกให้ขุนแผนนำกองทัพกลับพระนคร โดยให้นำตัวพระเจ้าเชียงอิน พระมเหสีพระธิดา รวมทั้งชาวประชาเมืองเชียงใหม่มาเป็นเชลย และให้ริบทรัพย์ ศฤงคารช้างม้าวัวควายมาด้วย สำหรับนางสร้อยทองกับสร้อยฟ้า ให้นำตัวมาเป็นนางใน ส่วนนางสร้อยทองให้จัดเรือประทีปขึ้นไปรับให้สมเกียรติ สำหรับขุนแผนกับพายงามให้จัดเรือกันยาไปรับที่ท่าน้ำด้วย เพื่อเป็นการประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่า ไทยนั้นรบชนะเชียงใหม่ แล้วให้ม้าเร็วทั้งสองนำหนังสือกลับไปให้ขุนแผน พายงามรู้สึกเคืองพ่อเป็นยิ่งนักที่มากีดกันตน แต่ก็คิดว่าจะหาทางไปหานางให้ได้เป็นไรก็เป็นกัน พายงามเดินตามขุนแผนมาเห็นนางเม้ยนั่งอยู่ริมทาง จึงบอกใบ้ให้นางตามมา พอถึงวัดจันทร์พายงามก็หลบมาพบนางเมยถามไถ่นางเมยว่า ทำไมศรีมาลาจึงไม่ออกมาพบตน ลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันแล้วหรือ นางเมยตอบว่านางไม่อยากออกมาพบ ต่อหน้าคนมากๆและนางก็ป่วยจริงๆด้วย เพราะนับตั้งแต่พายงามจากไปทับนางก็ไม่เป็นอันกินอันนอน ที่พ่อพายกลับมานี้ มียาดีอะไรมาฝากนางบ้างหรือไม่ พายงามตอบว่าตนมียาดีมาฝากศรีมาลาด้วย คืนนี้ขอให้เปิดห้องไว้ จะเอายาไปรักษานายของเธอให้หายป่วย ว่าแล้วก็ส่งเงินให้เป็นรางวัลแก่นางเมย นางเมยรับเงินแล้วก็ลาจากไป เมื่อถึงเวลาสองยามพายงามเห็นพ่อนอนหลับจึงออกไปแต่งตัว ร่ายมนต์เรียกโหงพายให้มาลายล้อมตัวแล้วพากันไปถึงจวนพระพิจิตร พายงามร่ายมนต์สะเดาะกรเข้าไปในประตูพบนางเมยรออยู่ นางเมยพาไปส่งยังห้องของศรีมาลา ทั้งสองพูดคุยกันตามประสาหนุ่มสาวศรีมาลาได้ถามถึงนางสร้อย ฟ้าที่เขาลือว่าสวยนัก พายงามไม่สนใจบ้างหรือพายงามตอบว่า อันพระนางสร้อยฟ้ากับสร้อยทองเขาถวายแก่พระเจ้าอยู่หัวจากนั้นทั้งสองก็ร่วมภิรมย์รักสุขเกษมเปรมปรี พอได้เวลาค่อนแจ้งพายงามก็ลานางกลับ มายังวัดจันทร์ ในคืนที่สองพายงามก็แอบพ่อไปอีก ครั้นพอคืนที่สามพายงามไปอยู่ในห้องศรีมาลาแล้วเผลอหลับไป จนฟ้าสางเมื่อตื่นขึ้นจึงลุกเดินออกไป เผอิญวันนี้นางบุษบาลุก ขึ้นแต่เช้าตรู่เปิดหน้าต่างเห็นพายงามก็ตกใจรีบไปปรึกษาพระพิจิตรว่าจะทำอย่างไรกันดีพระพิจิตรตอบว่าตนนั้นก็สงสัยอยู่เหมือนกัน แล้วพูดว่า จะไปโกรธลูกเราก็ใช่ที่